พญาอนันตนาคราชเป็นนาคราชผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดานาคทั้งปวง ถือเป็นราชาแห่งนาค มีเศียรถึงพันเศียรและมีพลังอำนาจยิ่งใหญ่เหนือสายน้ำทั้งปวง ตามคติศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาพญาอนันตนาคราชอาศัยอยู่ใต้เกษียรสมุทรหรือมหาสมุทรแห่งน้ำนมมีหน้าที่สำคัญคือเป็นบัลลังก์รองรับองค์พระนารายณ์เมื่อพระองค์บรรทมอยู่เหนือเกษียรสมุทรในยามที่จักรวาลเข้าสู่การพักสงบ ในตำนานกล่าวว่าพญาอนันตนาคราชมีความจงรักภักดีอย่างสูงสุดต่อพระนารายณ์ทรงหมุนขดกายเป็นแท่นรองรับพระองค์เพื่อให้จักรวาลมั่นคงไม่หวั่นไหวและเมื่อพระนารายณ์บรรทมพญาอนันตนาคราชจะขับกล่อมด้วยเสียงสวดสาธยายพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดความสงบทั่วทั้งสากลโลก ตามคติในพระพุทธศาสนายังเชื่อกันว่าพญาอนันตนาคราชมีความศรัทธาในพระพุทธเจ้าอย่างแรงกล้าเป็นหนึ่งในผู้ถวายอารักขาและช่วยรักษาพระธรรมให้ดำรงอยู่ในโลกมนุษย์ตราบนานเท่านานจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงอดทนและความจงรักภักดีต่อธรรมอันสูงสุด